สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะเพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่เราจะต้องทำตอนนี้คืออะไรนะคะ โดยไพ่จะแบ่งออกเป็นใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม และใบที่สี่ค่ะ ขอให้เพื่อนๆตั้งสมาธิในการเลือกไพ่ค่ะ จะบอกว่าใครฟังคลิปนี้เฮงปังทุกคนค่ะ ค่ะ เรามาฟังคำทำนายกันเลยนะคะ ในส่วนของใบที่หนึ่ง อ่าใบที่หนึ่งโอ้โห เห็นไหมคะ ขึ้น Magician ไม่ปังไม่เฮงได้ยังไง เรียกว่าสิ่งที่คุณควรจะทำณตอนนี้นะคะ ก็เรียกใช้เขาเรียกว่าต้องฉลาดแกมโกงอะต้องมีลูกเล่น มีลูกล่อลูกชนนะคะ แล้วก็ต้องรู้จักในเรื่องของการบริหารระหว่างคนในทุกๆกลุ่มอ่ะคุณสามารถทำงานประสานได้ดี คุณสามารถที่จะช่วยให้คนมีความสุขได้ แล้วคุณก็สามารถที่จะคอยดูแลผู้อื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้น Magician นะเขาเรียกว่าคุณเก่งในหลายๆเรื่องนะคะ ดัง เอ่อ ให้ใช้สิ่งที่มีอะค่ะ ให้ก่อให้เกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การงาน ความรักอะไรต่างๆนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ตาม ตัวคุณทำได้ค่ะ เขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ได้ตึงอะ เออ แต่เป็นคนที่สามารถปรับตัวได้เก่งค่ะ อ่า มาเลือกมาดูคนที่ไปที่สอง เขาบอกว่า คนที่เลือกใบนี้นะคะ มันเหมือนกับเฮ้ย ต้องทำนะ ทำสักที อย่ารีรอ อย่างนั้นนะคะ เห็นปะ จะง้าง จะง้างธนู แล้วธนูมีตั้งแปดไม้อะ มันรอคุณอยู่อะค่ะ เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชน อ่ะ ถ้าเรารอเราก็อยู่เฉยๆ มันก็ไม่เกิดอะไรเปลี่ยนแปลง ถูกไหมคะ เพิ่งเลือกใบที่สามเหมือนเดิม <laughs> อ้าว ก็ใบที่สามมันโอเคแล้วไง ก็เลือก อ่ะ ของพึ่ง อ่ะ รอบนี้นะคะ รอบนี้ได้ High Priestess ค่ะ ก็ เออ สวยเนาะ <laughs> ไม่ใช่ ก็มองว่าในเรื่องของตัวนี้ก็สิ่งที่คุณจะต้องทำนะตอนนี้นะคะ เขาเรียกว่าสายมู <laughs> เออ ก็จะมีในเรื่องของการที่แบบว่า เซนส์อาจจะแรง ถ้าเป็นช่วงนี้นะ สำหรับตัวคุณนะคะ นี่พึ่งก็หนักไหลๆบาๆเนี่ย เสียวเหมือนกันนะ <laughs> โอเคค่ะ ก็มันมี เออ จริงๆภาพมันก็ดูสิ แบกอะไรข้างหลังเต็มเหมือนกัน ตายละ สงสัยต้องสวดมนต์บ้างละ อืม ก็ถ้าถามพึ่งนะคะ ใครที่เลือกใบที่สามเหมือนกับของพึ่งนะ พึ่งมองว่า หนึ่ง ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการที่ว่า เออ บางครั้งอะค่ะ เขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่เก็บอารมณ์ เก็บความรู้สึกบาง ถ้ามันมีอะไรอะค่ะ ที่รู้สึกว่า เออ มันอัดอั้น มันอะไรก็พูดก็คุยนะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าบางครั้งคุณได้รับการดูแล ได้รับการเอาใจใส่ แต่มันจะมีในบางเรื่องที่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้อย่างใจหรือไม่ได้อย่างที่คิดบ้างนะคะ ดังนั้นก็ค่อยๆปรับตัว อ่ะ แล้วก็ถ้าถามว่าสิ่งที่จะต้องทำก็คืออะไรก็ มีในเรื่องของการที่ว่าเฮ้ยอาจจะไปมูตามที่ต่างๆที่คุณเคารพที่คุณบูชาก็ได้ หรือเป็นช่วงที่ว่าคุณอะอยู่เข้าสายมูก็ได้นะ เหมือนอย่างพึ่งเห็นไหมคะ พึ่งก็จะมีบูชาในส่วนขององค์เทพ พระก็ไหว้นะคะ พระจะอยู่อีก อีกหิ้งหนึ่งอยู่ข้างนอก ก็คือว่าจะ จะวางคนละจุดนะคะ แต่จริงๆถ้าห้องใครกว้างก็สามารถที่จะวางหิ้งพระ แล้วก็ข้างๆเป็นหิ้งเทพรวมกันได้นะคะ แต่เผอิญว่าของพึ่งอะมันไม่ได้กว้างขนาดนั้น ค่ะ ใครที่เลือกใบที่สี่นะคะ โอ้โห ใบที่สี่เห็นปะ เรียกว่าเป็นความร่ำรวยอะ สิ่งที่คุณควรจะทำคือ หนึ่ง การดูแลคนในบ้าน การจัดเก็บของที่มีอยู่ในบ้าน อ่า ดูของในตู้เย็นให้หมดอายุหรือยัง ตู้เสื้อผ้าอะไรเงี้ย จัดจัดให้ดีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาเรียกว่าคุณต้องพักผ่อนบ้างนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวนี้มันเหมือนว่าเราอาจจะต้องดูแลตัวเองบ้างนะคะ เพราะ Empress เนี่ยจริงๆมันก็เป็นไพ่ของแม่ ไพ่ของการดูแล ไพ่ของการห่วงใยผู้อื่นนะคะ ดังนั้นอะไรที่เราวิตกกังวล อะไรที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เราเครียด เราต้องผ่อนคลายบ้างนะคะ นั่นแหละคือสิ่งที่ควรจะทำนะคะ เห็นไหมไพ่ดีหมดทุกใบเลย ถึงบอกว่าถ้าใครเลือก ฟังคลิปนี้เฮงปังทุกคนนะคะ <laughs> ค่ะ ยังไงก็ถ้าสนใจดูดวงก็แอดมาได้นะคะ เพจดูดวงผึ้งน้อยค่ะ เริ่มต้น ห้าสิบเก้า บาท กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ